วัดปากน้ำภาษีเจริญ ขอเชิญร่วมบริจาคโลหิต ดวงตาอวัยวะและเนื้อเยื่อ ครั้งที่ 190 ปีที่ 52 ณ วัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร วันเสาร์อาทิตย์ที่ 4 และ 5 ตุลาคม 2568 วันเสาร์อาทิตย์ที่ 4 ถึง
เอาเชิญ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 เอาเชิญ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 ละหนูขอชวนเชิญทุกท่านหญิงชายเรามาร่วมจิตพร้อมใจ
5 ตุลาคม 2568 เวลา 8:30 น. ถึง 14:30 น. วงเล็บหยุดพักเวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา
เรามาร่วมจิตพร้อมใจน้ำใจคนไทยและไม่เคยแห้งเลือดร่วมบริจาคเลือดให้กาชาด
เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ภาคกลางใต้เหนืออีสานภาคกลางใต้เหนืออีสานไม่เคยทิ้งกันละใช่ไหมใช่ไหม
70 พรรษา 70 ล้านซีซี ขอเชิญพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า
ท่านมีกรุ๊ปเลือดอะไร
ร่วมบริจาคโลหิต
ท่านมีกรุ๊ปเลือดอะไรบริจาคกันได้ไม่ต้องเป็นห่วงคนไทยทั้งปวงเลือดสีเดียวกัน
ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 อันหนึ่งผู้บริจาคโลหิต
เพิ่มโลหิตเพิ่มชีวิตให้คน
ตั้งแต่ 2 ครั้งขึ้นไปจะได้รับ
เพิ่มโลหิตเพิ่มชีวิตให้คนช่างแสนสุขล้นสุขใจสุขสันต์เพิ่มโลหิตเพิ่มชีวิตให้กันเพิ่มโลหิตเพิ่มชีวิตให้กันทั่วโลกกล่าวขานน้ำใจคนไทยหนูขอกราบไหว้คนไทย
พระผงหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ประการอนุโมทนาบริจาคโลหิต ครั้งที่ 189 เดือน กรกฎาคมพุทธศักราช 2568 ณ วัดปากน้ำภาษีเจริญ ได้รับโลหิต
เอาเชิญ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 เอาเชิญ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 และหนูขอชวนเชิญคนไทยทุกที่
217 ยูนิตหรือ 84,800 ซีซี
มาเถิดมาเถิดมาสิมาเถิดมาเถิดมาสิคนไทยใจดีบริจาคเลือดกันมาได้ทุกวันที่สภากาชาด
ดวงตา 15 รายอวัยวะ 14 ราย เนื้อเยื่อ 29 ราย ห่วงหู อลูมิเนียม 1 กิโลกรัม กำหนดการบริจาคโลหิตดวงตาอวัยวะและเนื้อเยื่อ ในปีพุทธศักราช 2569 ณ วัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ครั้งที่ 191 วันที่ 10 ถึง 11 มกราคม ครั้งที่ 192 วันที่ 4 ถึง 5 เมษายน ครั้งที่ 193 วันที่ 4 ถึง 5 กรกฎาคม และครั้งที่ 194 วันที่ 3 ถึง 4 ตุลาคมครับ
เอาเชิญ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 เอาเชิญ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 ละหนูขอชวนเชิญทุกท่านและหญิงชายเรามาร่วมจิตพร้อมใจ เรามาร่วมจิตพร้อมใจน้ำใจคนไทยและไม่เคยแห้งเลือดร่วมบริจาคเลือดให้กาชาดไทย ภาคกลางใต้เหนืออีสานภาคกลางใต้เหนืออีสานและไม่เคยทิ้งกันละใช่ไหมใช่ไหมท่านมีกรุ๊ปเลือดอะไร ท่านมีกรุ๊ปเลือดอะไรบริจาคกันได้ไม่ต้องเป็นห่วงคนไทยทั้งปวงเลือดสีเดียวกัน เพิ่มโลหิตเพิ่มชีวิตให้คนเพิ่มโลหิตเพิ่มชีวิตให้คนช่างแสนสุขล้นและสุขใจสุขสันต์เพิ่มโลหิตเพิ่มชีวิตให้กันเพิ่มโลหิตเพิ่มชีวิตให้กันทั่วโลกกล่าวขานน้ำใจคนไทยหนูขอกราบไหว้คนไทยใจ ดี เอาเชิญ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 เอาเชิญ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 และหนูขอชวนเชิญคนไทยทุกที่มาเถิดมาเถิดมาสิมาเถิดมาเถิดมาสิคนไทยใจดีบริจาคเลือดกันมาได้ทุกวันที่สภากาชาดไทย